ตั้งแต่ยุคก่อนการ ฟุตบอลได้อินเข้าไป
สกิปจะพลาดไม่ได้
ในจินตนาการ
เขายิงแล้ว
นี่เลยละที่เรียกว่าแชมป์โต๊ะฟุตบอลน่ะ
แต่ปีนี้
ฉันไม่เคยแพ้
หนังเรื่องนี้จะพิสูจน์ว่า
เข้าประตู
คุณไม่จำเป็นต้องโด่งดัง
ไงพวกใครอยากเจอกับฉัน
ฉันขอท้านายแข่งฟุตบอลจริง
ที่จะทำให้ความฝัน ทาดามีชีวิต เราเป็นทีมเพื่อน
ขอยืดเส้นยืดสายหน่อย ตีมือหน่อย
พวกข้างบนนี้
เวลานี้มันต้องใช้พลัง
อุ้ย
ความเป็นศิลปิน
ไม่มีที่ของความริษยาในธุรกิจบันเทิง
และ
มีไฟกันหน่อย
เพื่อกอบกู้สถานการณ์
ฉันจะรื้อหมู่บ้านทิ้งและขยี้แกซะ
ไป ออกไป จะไม่ยอมให้อีกแล้ว
ลงมาเลย
เฮ้ยที่เล็งอยู่มันกล่องดวงใจฉันนะ
ทำอะไรของนาย
ไม่รู้ดิเห็นก็ชอบทำกัน
แอนิเมชันหรรษาสำหรับครอบครัว สนุกถึงใจ
ได้เวลาสังหาร
โอเล่โอเล่โอเล่ ทำไมเมืองนี้ถึงไม่กำจัดนกกันนะลุยเลยพวก ราตรีสวัสดิ์มีไอเดียเจ๋งๆอีกป่ะ
มหัศจรรย์ทีมนักเตะทะลุมิติ 23 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์เครือ SF เท่านั้น